ช่างช่างเฮ็ดหยังช่าง
อ๋อจัดตู้ให้ลูกค้าครับ นี่อ่าสวัสดีครับอยู่กับผมครับอีกเช่นเคยครับกับ ร้านอีคาออดิโอครับหรือช่างอีหนองคายครับ จัดอีกอ่าหนึ่ง คิวงานครับลูกค้าสั่งจองมาครับนี่ได้โอนมัดจำไม่เรียบร้อยครับ ลูกค้าให้จัดเป็นตู้อ่ามิโลครับแปดนิ้วครับ แปดนิ้วโหดๆครับผมแปดนิ้วสิบหกดอกครับ มาเบิ่งกันครับผม ผมกำลังขึ้นงานตู้ครับผม รอจัดส่งลูกค้าครับ ลูกค้าว่ากลางเดือน สิลงมาเอ่อดอกมาใส่ครับลูกค้ามีของอยู่แล้ว ตัวนี้เป็นตู้ mid low ครับเป็นตู้ลิ้นครับ สิบหกดอกแล้วก็มีแหลมสี่นิ้วครับโหลหนึ่งแล้วก็จะมีแหลมใหญ่ครับแหลมใหญ่อีกคู่หนึ่งครับผมยังไม่ได้เจาะ พามาเบิ่งครับ โหดๆครับ ใบใหญ่ครับตู้นี่ สำหรับสายโหดๆเลยครับมักโหดๆแรงๆครับ สายเครื่องเสียงครับ มาเบิ่งขึ้นไปส่วนหนึ่งแต่ว่าด้านหลังผมยังไม่ได้ประกอบครับ ตู้ลิ้นครับ ตู้ลิ้นโหดๆแจมๆครับผมนี่ จัดให้เลยครับหนักๆ มักหนักครับจัดให้หนักๆใบใหญ่ๆไปเลยครับ จุกๆไปเลย โอ้หนักมากครับ จังไหนคลิปนี้ครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ครับฝากกดติดตามครับช่างอีหนองคายหรือร้านอีคาออดิโอครับ